ข่าวดีวันที่ 9 สิงหาคมนี้ มีเงินเข้าสูงสุด 1,000 บาท กดเงินสดได้เงินอะไร กลุ่มไหนได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่ม ประจำเดือนสิงหาคม 2567 เงินเข้าบัญชีพร้อมกันทุกวันที่ 10 ของเดือน ซึ่งงวดวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เงินกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มดังกล่าว จะได้รับโอนเงินในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้ เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเดือนสิงหาคม 2567 เข้าบัญชีจ่ายแบบขั้นบันได โดยโอนช่วยเหลือเยียวยาตามหลักเกณฑ์ดังนี้ ผู้สูงอายุอายุ 60-69 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 600 บาท ผู้สูงอายุอายุ 70-79 ปี 700 บาท ผู้สูงอายุอายุ 80-89 ปี 800 บาท ผู้สูงอายุอายุ 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาท นอกจากนี้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางยังมีเงินอุดหนุนบุตรและเบี้ยผู้พิการ เงินเข้าบัญชีพร้อมกันวันที่ 9 สิงหาคม 2567 จ่ายตามเกณฑ์ดังนี้ เงินอุดหนุนบุตรเดือนสิงหาคม 2567 เด็กแรกเกิดอายุ 6 ขวบรับเงินอุดหนุนจำนวน 600 บาท เด็กที่เกิดเดือนกรกฎาคม 2561 จะหมดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเยียวยา เด็กที่เกิดสิงหาคม 2561 จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเป็นก้อนสุดท้าย เนื่องจากมีอายุครบ 6 ขวบตามเงื่อนไข สำหรับเบี้ยผู้พิการเดือนสิงหาคม 2567 จ่ายตามรายละเอียดดังนี้ ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน 1,000 บาท ทั้งนี้ประชาชนสามารถตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตร เบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน เงินเด็ก หรือแอปพลิเคชัน ทางรัฐ หรือทางบัญชีที่ได้แจ้งไว้ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตร ได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดกรมกิจการเด็กและเยาวชน และศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนโทร 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง